อย่างที่ช่วงแรกได้บอกคุณผู้ชมไปนะคะ ว่าวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรตินะคะ จากดาราศิลปินจากสปปลาวค่ะ ซึ่งสองท่านนี้นะคะ เป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษ ที่เราอยากจะมาพูดคุยกับเขาค่ะ ว่าเส้นทางอาชีพของเขาเนี่ยประสบความสำเร็จได้อย่างไร เพราะสองท่านนี้นะคะมีความสามารถเยอะแยะมากๆเลยค่ะ ขอต้อนรับนะคะ คุณ Christina และคุณวิลลี่ค่ะ สบายดีค่
สบายด
สบายด
ะ
ี
ี
สบายดีเจ้า
สบายดี สบายดีเจ้า
สบายดี เห็นไหมเราต้องสบายดี เพราะว่าสบายดีแปลว่า สวัสด
สวัสดี
ี ใช่ไหมคะ
อืม
นี่คุณวิลลี่นะคะคุณวิลลี่นี่คือเป็นทั้งดารา
โดย
เป็นทั้งนายแบบ เป็นนักร้องด้วย
แมน
แมน
แมนแล้ว
แมนแล้วบ่ใส่แมนอีหลีบ่
อืม
แมนอีหลีก็ได้
อ๋อแมนอีหลีก็ได้
แมน
นะคะ ทางด้านคุณ
ค่ะ
Christina เหมือนกัน เป็นทั้งดารา นางแบบ เป็นนางงามด้วย
โดย โดยมาแล้ว
แต่ที่แปลกใจที่สุดคืออะไรรู้ไหมคะ
อืม
พูดภาษาไทยชัดมากทั้งสองท่านเลย เห็นบอกว่าเป็นลูกครึ่งกันด้วยใช่ไหมคะ ถามคุณวิลลี่ก่อนแล้วกัน
ก็เป็นลูกครึ่งเป็นไทยลาวเวียดนามจีน
ไทย ลาว เวียดนาม จีน อ๋อ มีเชื้อไทยด้วย
ใช่ครับ
นะคะคุณ
อืมค่ะ
ฝั่งคุณแม่
ฝั่งคุณแม่เป็นคนไทยใช่ไหมคุณ
ใช่ครับ
Christina ล่ะคะ
มื้อนี้ขออนุญาตเว้าภาษาไทยเด้อสำหรับ Christina เนาะค Christina เป็นลูกครึ่งลาวเบลารุสค่ะ
เบลารุสเหรอคะอยู่แถวแถวรัสเซีย
ค่ะ แถวรัสเซียค่ะ
ใช่ไหมคะ
อืม
แต่ว่าคุณพ่อมาทำธุรกิจในเมืองไทย
ไม่ค่ะคุณพ่ออยู่ที่ลาวค่ะ
อ๋อคุณพ่ออยู่ที่ลาวเหรอคะอุ้ยแต่เรามาโด่งดังทั้งที่สปปลาวแล้วก็ที่ไทยเลยทั้งคู่เลย
ค่ะ
เออใช่คือจากที่ฟังเนี่ยคือพูดภาษาไทยชัดมากๆเลยเพราะว่าทราบว่าคุณ
นะคะ เนาะ
Christina เรียนอยู่ที่ประเทศไทยด้วย
ที่ไทยค่ะ
อ๋อ
ถ้าพูดอะไรผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ
อุ้ยเอ็นดูไม่มีใครโกรธหรอกค่ะ
<laughs> ยัง
อ่า
เนี่ยโอ้ยน่ารักทั้งคู่เลย
ยังพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
อาจจะเหน่อนิดนึงนะครับ
ค่ะ
อ่า
เหน่อนิดนึง
เหนอนิดนึงนะคะ
ไม่แต่ความหล่อกลบความเหน่อหมดแล้วค่ะตอนนี้
โอ้ขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวย้อนกลับไปสักนิดนึงค่ะว่าจุดเริ่มต้นค่ะของทั้งสองท่านเนี่ยเข้าสู่วงการได้อย่างไรบ้างคะเดี๋ยวคุณ
นะคะ
Christina ก่อนค่ะ
สำหรับ Christina คือเข้าวงการโดยการประกวด นางงามค่ะเป็นนางงามลาวค่ะ
อืมนะคะคือคุณ
อืม
Christina เนี่ยเกิดที่สปปลาวเลย
เกิดที่สปปลาวค่ะ
โตที่นู่นเลย
ตัวที่สปปลาวค่ะ
แล้วตอนนั้นก็คือมีคนชักชวนไปประกวดมิสลาว เขาเรียกอะไรนะคะ
ที่จริง นางสาวลาว
นางสาวลาวใช่ไหมคะ
ค่ะ ที่จริงไม่มีใครชักชวนแต่ว่าเราอยากไปเองอยากเป็นผู้สาวลาว
อ๋อ
อ่า
ค่ะก็เริ่มต้นมาจากการเป็นนางงามก่อน
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เริ่มเข้าสู่วงการอย่างอื่นตามมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะคะคุณวิลลี่ล่ะคะ
สำหรับวิลลี่ก็เริ่มต้นจากการเป็นบอยแบนด์ก่อน
อ๋อ
เป็นบอยแบนด์บอยแบนด์ครับ
ค่ะที่สปปลาวเลย
ใช่ ที่สปปลาวเป็นวงมีวงเลยแล้วก็ออกซิงเกิลแล้วก็มีทัวร์คอนเสิร์ตทั่วประเทศ
ปีวงเลย เออ
แล้วก็มาที่ประเทศไทยด้วย
อืม
ค่ะ
อืม
ครับผม
แล้วก็ค่อยเป็นนายแบบแล้วก็เป็นดารา
ส่วนในแบบนี้คือเรื่องบังเอิญเนาะเผอิญว่าเรา
ค่ะ
เขาเรียกอะไรส่วนสูงได้ก็เลย
อืม
อืม
ได้ถูกชวนไปเดินแบบเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
ใช่
นะคะแหมเส้นทางปูด้วยกลีบกุหลาบเหลือเกินนะคะทั้งคู่เลย
เอาไว้แต่ ไม่เชื่อหรอกว่าจะต้องปูด้วยกลีบกุหลาบมีอุปสรรคบ้างไหมคะในเส้นทางอาชีพนี้
นะ ค่ะ อืมค่ะ
มีครับ
ค่ะ
ก็
มีเยอะเออ
ตั้งแต่เข้ามาวงการใช่ไหมครับ
อืม
การเป็นบอยแบนด์นี่ยากมากเพราะว่าเราต้องได้ซ้อมทั้งต้องฝึกทักษะหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องเต้นเรื่องการทักษะการร้องเพลงแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็ทักษะการแต่งเพลงร้อยคำให้มันเพราะอะไรเงี้ย
อืม
ครับผม
ค่ะ
อืม
โอ้แต่งเองด้วยเหรอคะ
อืม
ครับผมมีบางเพลงที่แต่งเอง
โอ
อ๋อ้เก่งเก่งมากๆเลย
สุดยอดเลยอะ
เป็นหัวหน้าวงด้วย
ค่ะ
อา
อ้าวเป็นหัวหน้าวงด้วย
ใช่ครับ
นี่ไงเท่ๆ
อืม
โอ้
แล้วเหรอนี่ทำอะไรอยู่คะ
อันนี้อ๋อใช่ครับนั่งอ่านบท
นั่งอ่านบท โอ้อ้าวนี่ทำไมผมขาวแล้วล่ะคะ
อ๋อ
ถ่ายแบบเหรอคะ
อันนั้นคือแฟชั่นครับผมอันนั้น
เป็น
อ๋อ
แฟชั่น
แฟชั่นทางด้านคุณ
อืม
Christina ล่ะคะมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ
อ๋ออุปสรรคก็มีค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
เยอะมากเลยคือเราไม่คิดเลยว่าเราจะมาอยู่ในวงการที่จริงเป็นคนละคนก่อนที่จะมาอยู่วงการนะ
อืม
แค่เรียนแล้วก็อยู่บ้านเรียนแล้วก็กลับบ้านอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ออกไปโลกภายนอกเท่าไหร่แต่ว่าการที่เป็นนางงามคือเปิดโลกให้เราได้เห็นโลกที่กว้างมากเรียนรู้ได้เยอะมากเลยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็ถือว่า
อืม
ขอบคุณมากที่ทางผู้ใหญ่เขาให้โอกาสและก็เลือกเราเป็นนางสาวลาวปี 2012
อ๋
อื
<laughs>
อ
ม
เสียงเพี้ยนแล้วเนี่ย
<laughs> นะเนี่ยอันนี้นี่ทำอะไรคะนี่ภาพถ่ายแบบใช่ไหมคะ
ค่ะอันนี้ภาพถ่ายแบบแล้วก็นี่ก็ไปเดินพรมแดงที่ไทยเนาะ
อ๋อ
มายาชาแนล
ตัวนี้มายาชาแนล
อ
อ๋อมายาชาแนื
ม
ลนะคะ
ค่ะอันนี้ก็มีการถ่ายแบบ
ค่ะ
ส่วนมากก็จะมีการถ่ายแบบเยอะ
อืม
คือปกติเราจะคุ้นเคยกับศิลปินดาราประเทศไทยที่ว่าเขาจะต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างอยากทราบค่ะว่าการที่จะเป็นศิลปินดาราในสปปลาวอะค่ะจะต้องมีการเตรียมตัวแตกต่างยังไงบ้างคะ
เฮ
การเตรียมตัวก็ไม่ได้มีอะไรมากก็คือใจเราต้องสู้
อ่า
ต้องตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นในสิ่งที่เราทำค่ะแล้วก็ต้องอดทนด้วยค่ะ
อืมคือเราเนี่ยเป็นแบบแนวลูกครึ่งไงตรงเนี้ยเป็นอุปสรรคไหมคะ
สำหรับ ลูกครึ่งก็คือจะไม่ค่อยมีเยอะเนาะที่สปปลาวส่วนมากก็ ก็จะมีรุ่นพี่เนาะที่เขาเป็นนักร้องหญิงเนาะ
ค่ะ
พี่อเล็กซานดราเนาะเขาก็เป็นลูกครึ่งคนแรกที่เป็นนักร้อง
ค่ะ
และ Christina ก็เป็น คนที่สองเนาะที่ได้เป็นนางสาวลาวแต่เป็นคนแรกเท่านั้นที่เป็นลูกครึ่ง
อื ม
อ่า
ที่เป็นนางสาวลาวค่ะ
อืม
อืม
ก็ขอบคุณมากๆที่ให้โอกาส Christina นะคะ
ค่ะนะคะงั้นถามต่อเนื่องคุณ
อืม
Christina นิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยถามคุณวิลลี่ต่อคุณ Christina ค่ะเราเริ่มมาจากการประกวดนางงามก่อน แล้วเราก็เริ่มเข้าสู่วงการมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนั้นเนี่ยตอนที่ได้ตำแหน่งนางงามรู้สึกยังไงคะแล้วทำไมตั้งแต่วันนั้นถึงเลือกเดินทางสายบันเทิงมาเลย
อื
อืม
ม
อืม
ตอนนั้นก็ อายุ19ปีเนาะ
ค่ะ
ก็แบบใจเราก็แบบเฮ้ยเราต้องทำอะไรสักอย่างที่แบบ เออยิ่งใหญ่ในชีวิตเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราโตแล้ว
อืม
อ่ะฮะก็เลย ไป ทุกอย่างเลยไปสมัครงานไป มีประกวดอะไรก็ไปสมัครด้วยค่ะก็เลยได้รับโอกาสคือนางสาวลาว
อืม อืม
ตื่นเต้นมากนะตื่นเต้นจนกลัวว่าจะไม่ไปประกวดต่อแล้ว
<laughs> เออ
และแม่บอกว่าไปต่อมาถึงนี่แล้วก็เราก็กลัวๆหน่อยอ่ะฮะ
ค่ะ อืม
ก็
สุดท้ายก็ผ่านมาได้
ไปประกวดต่อ ผ่านมาได้
อืม
แล้วก็ไม่คิดเลยว่าเราจะได้ตำแหน่งนี้ด้วย
อืม
คือเราประกวดด้วยความสนุกสนานแล้วก็มีความสุขในการประกวดคือมีความสุขมากเวลาได้ใช้ผ้าไหมลาวคือเราอยากสวมใส่ตัวนั้นมากเลย
อืม
อืม
ค่ะ
อ่าฮะได้สัมผัสมัน
ค่ะ โอ้เป็นอย่างนี้นี่เองคุณวิลลี่ล่ะคะ
ค่ะ
ทำไมเราถึงเลือกเดินทางมาเส้นทางบันเทิงเลย
อ๋อก็ตอนแรกก็ได้รับโอกาสก็เดินไปโรงเรียนเนาะเราเดินไปโรงเรียนเพราะโรงเรียนกับบ้านเรามันใกล้กัน
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
เราเดินไปโรงเรียนแล้วก็มีเขาเรียกอะไร ภาษาไทยเรียกแมวมองใช่ไหมเขาอยากให้ไปถ่าย
อ๋อแมวมอง
MV เขาก็จอดรถเราข้างวัดจำได้วันนั้น
ค่ะ อ๋อ
อืม
เขาว่าไปถ่าย MV สิแต่เราขี้อายเนาะแต่
ค่ะ
ค่ะ
เขาว่าได้ค่าตัวนะผมก็โอเคไป <laughs> อย่าง
อ้อ
อ่า
นี้
อะ
เริ่มต้นเป็นอย่างนั้นก่อน
ค่ะ
อ๋อ
หลังจากนั้นก็ได้เริ่มมีผลงานเป็น MV ออกมาแล้วตอนนั้นก็คือดังมากเลย
อืม ค่ะ
แล้วก็เวลาสงกรานต์เนี้ยเขาก็จะเรียกแบบพระเอกคาใจพระเอกคาใจอย่างนี้นะ
ค่ะ แปลว่าอะไรคะ
เป็นเพลงชื่อว่าเพลงคาใจ
อ๋
อาเป็นพระเอก
เขาก็จะว่าพระเอก
MV เพลง
อเขาจำได
คาใจ
คาใจ
้
หลังจากนั้นก็มี ค่ายออดิชั่นบอยแบนด์เข้ามา
อืม
เราก็เลยได้ไป cast อะไรเงี้ยครับ
ค่ะนะคะ
อืม
ทั้งสองท่านนี่ถือว่ามีฝีมือทั้งคู่เลยเนี่ยได้เคย แสดงหรือว่าได้เคยมีผลงานร่วมกันไหมคะเห็นบอกว่าทั้งคู่เนี่ยมีผลงานที่โดดเด่นมากจนได้รับรางวัลด้วยอืมได้รับรางวัลอะไรกันบ้างคะ
ก็มีรางวัลล่าสุดที่ไทยก็เป็นวัฒนธรรมเป็นทูตวัฒนธรรมครับผม
ที่ไทย อ่าฮะเป็นทูตวัฒนธรรมแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็
อ๋อ
SDG เนาะเป็นรางวัลของ
ใช่
สหประชาชาติเนาะองค์
ค่ะ
สหประชาชาติ
อ่าฮะ
เออน่ารัก
ค่ะ
พูดไม่ชัดเท่าไหร่
น่ารัก
ใช่แล้วก็ท่านก็เตรียมรางวัลให้เราแล้วก็ทำพิเศษก็คือสายสะพายให้เราในงานมีแค่สองเส้นให้
อืม
อืม
เรา
อ๋อ
สอง
ค่ะ
ถือว่าเป็นรางวัลที่กิตติมศักดิ์มากๆเลย
คน
ใช่
ครับ
ใช่นี่ไง
ความรู้สึกของเราเนี่ยตอนนั้นเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็ดีใจที่ทางผู้ใหญ่เขาเห็นความสำคัญของเราเนาะเราก็จะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดค่ะ
ใช่
อืมนะคะเห็นบอกทั้งสองท่านเนี่ยนอกจากจะเก่งได้รางวัลแล้วยังใจบุญด้วยนะคะมีการแจกจ่ายช่วยเหลือคนยังไงบ้างคะ เล่าให้เราฟังหน่อย
ก็ Christina ก็จะมี donation เนาะ
Donation ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังทำอยู่
ค่ะ
อือฮึ
กำลังทำdonation อยากจะทำของขวัญให้กับเด็กๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อยากจะมอบสีสันให้เขาความสุขเพราะว่าตอนที่เราเป็นเด็กๆเราก็ชอบเหมือนกันนะที่แบบได้รับของขวัญจากผู้ใหญ่อย่างเงี้ยอ่าฮะ
อืม อืมค่ะที่ไหนคะคุณ Christina
มันจะเป็นชานเมืองจากชนบท
ชนบทเขาเรียกอะไร
ชนบท
อ่ะฮะ
ของที่สปปลาว
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เราก็เป็นสื่อหนึ่งหรือว่ากระบอกเสียงหนึ่งที่เผยแพร่ให้ทุกคนแล้วก็แฟนคลับแล้วก็คนที่รู้จักเนี้ยเข้ามาทำบุญกับเราแล้วก็เราจะเอาเงินส่วนนั้น
อือฮึ
ไปจัดการ
อ๋อไปให้คนอื่น
กองทุนตัวนี้ใช่
อืม
ด้วยบ้าง
ครับผม
ก็จะมีทุกปีแล้วก็ถ้าคนอยากให้เราช่วยเราก็จะช่วยแชร์แล้วก็
นะคะ
แชร์ช่วยเขาด้วย
ครับผม
อ๋อน่ารัก
โอ้เป็น
อือฮึ
มากๆเลย
ไอเดียที่ดีมากๆเลยนะคะคือเราเนี่ยพอเราโด่งดังแล้วนะคะเราก็ไม่ลืมที่จะช่วยเหลือเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีคนที่ช่วยสนับสนุนเรารวมถึง
ค่ะ
ใช่
จับตามองเราด้วยเราถือว่าเป็นช่องทางที่ดีอีกช่องทางหนึ่งเลยโอ้ดีใจแทนเด็กๆด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืมนะคะอ้าวตอนนี้นี่ต้องบอกว่าโด่งดังทั้งในประเทศสปปลาวนะคะแล้วก็ในประเทศไทยอัปเดตผลงานนิดนึงดีกว่าตอนนี้เราติดตามผลงานของวิลลี่กับน้องคริสติน่าได้ที่ไหนบ้างเอ่ย
โอ้ค่ะ อืม
ก็ที่ลาวก็จะมีผลงานถ่ายเขาเรียกอะไรภาพยนตร์เนาะ
ค่ะ
อ๋อมีหนังอีกแล้ว
ครับผม ใช่แล้วก็ออกไปแล้วแล้วก็ส่วนที่ไทยก็ล่าสุดก็ได้มาอยู่ที่นี่ก็มีทางโมเดลลิ่งติดต่อมาให้ไปเป็นพระเอก
ค่ะ
MV ของเพลง Leave Me
Live Me
ครับผมของนักร้อง The Voice
อ๋
อืม
ใช่
อ
ฝากติดตามด้วยนะครับกับ Leave Me ครับผม
นะคะ นี่แล้วก็บอยแบนด์ที่โด่งดังอยู่แล้วชื่อวงอะไรนะคะ
อืม
วง M Max ครับ
เอ็มแม็ก
M Max นะคะน้องคริสติน่าล่ะ
สำหรับคริสติน่าเนาะก็จะมี ที่ลาวด้วยแต่ว่าตอนนี้ยังกำลังจะไปถ่ายทำตอนนี้ยังติดอยู่ที่นี่อยู่
ค่ะ
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวรออีกสักครู่เดือนหน้าค่ะ
ค่ะนะคะ
อ่า
อ่าฮะ